ทัวร์ลงนครชัยแอร์ หลังประกาศพร้อมช่วยผู้โดยสารยกกระเป๋า โดนวิจารณ์ยับ ทัวร์ลงนครชัยแอร์ หลังประกาศพร้อมให้บริการช่วยผู้โดยสารยกกระเป๋า โดนวิจารณ์ยับ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น จากกรณีดราม่าเน็ตไอดอลสาวรายหนึ่งกับเพื่อนๆ พูดจาข่มขู่และโวยวายไม่พอใจที่แอร์โฮสเตสไม่ช่วยยกกระเป๋า ลั่น หรือมีหน้าที่แค่เสิร์ฟข้าว เสิร์ฟน้ำ ขายของเท่านั้น จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างหนัก ล่าสุด นครชัยแอร์รถบัสโดยสารชื่อดัง ได้เกาะกระแสดราม่าดังกล่าว โพสต์ภาพพร้อมข้อความบนเพจของนครชัยแอร์ โดยประชาสัมพันธ์ว่า เรียนผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบ หากท่านมีกระเป๋าสัมภาระต้องการเก็บบนเก๊ะเหนือศีรษะ สามารถแจ้งพนักงานต้อนรับบนรถได้เลยนะคะ เราพร้อมบริการผู้โดยสารทุกท่านด้วยความเต็มใจทุกเที่ยว ทุกเส้นทาง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พร้อมกับหมายเหตุเพิ่มเติมว่าหากสัมภาระหนัก เจ็ด กิโลกรัมขึ้นไป แนะนำวางด้านข้างหรือไว้ใต้ท้องรถ เนื่องจากช่องวางใส่บนรถอ้างใหญ่ไม่พอ ทั้งนี้ภายหลังโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย หลายคนกล่าวชื่นชมเรื่องมาตรฐานการบริการ แต่อย่างไรก็ดี ได้มีบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับการโพสต์ดังกล่าว โดยระบุว่าเป็นสิ่งที่นครชัยพลาดมาก ลองคิดและศึกษาข้อมูลอีกสักนิดอย่าสักแต่จะใช้แสงและกระแสให้เป็นประโยชน์ ขณะที่บางคอมเมนต์ระบุว่าไม่คำนึงถึงสุขภาพของพนักงานหน่อยหรอ ว่าการที่เขายกของหนักบ่อยๆ มันเป็นอย่างไร สะสมขนาดไหน พวกเขาใช้พลังในการทรงตัวบนรถ นอนไม่เป็นเวลาก็หนักมากแล้ว อยากให้นึกถึงพนักงานให้มากกว่านี้ ไม่ใช่แค่คิดแต่แคมเปญมาเล่นกับกระแส